สีทอง
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แม่ออฟ เมื่อวาน
นี่นะคะ แม่พีเรามากี่หลังละ จนจำไม่ได้เลยนะคะ โอ้โห
จอดได้ห้า
กว้างมาก อันนี้จอดได้ห้าคัน
ถ้าไม่มีต้นไม้นี่ก็ไป
ตอนนั้นเมย์เคยมาถ่าย
โอ
รอ
้
ค่ะเมย์เดย์เคยมาถ่าย
นี่
แต่ตอนนี้มีเจ้าของแล้ว
โอ้ค่ะ โอ้สวยมากเลย
คือบ้านมันใหญ่ คือบ้านใช้สอยมันมันกว้าง อันนี้กี่ห้องนอนครับเนี่ย
สามห้องนอน
สามห้องนอนเหมือนกัน
สองห้องน้ำแต่ว่าเขาทำห้องนอนเล็กๆเพราะว่าเขาครอบครัวเล็กแต่ต้องการ
อ๋อ แต่ว่าเนื้อที่มันกว้างใช่ไหม
ต้องการพื้นที่ใช้สอยเยอะ
อือหือ
อ๋อ
เวลคัม
เชิญนั่งน่ารักมากเชิญนั่งเชิญนั่ง ตุ๊กตาน้อยเชิญนั่งเร็วค่ะ เชิญนั่งค่ะ พาน้องสาวมานั่ง เอาแม่พีไปถือกล้องน้องสาวมานั่งอ่ะ
ตั้งห้องไว้ได้อีกห้องเลยห้องโถงอ่ะ
โอ้โห
ค่ะ
กว้าง
ใช่
ห้องโถงยาวมากเลยป๋า
คือน้องเขาจะแพ็คของเขาต้องการใช้พื้นที่
โอ
เพื่อแพ็คของอะค่ะ
้ ต้องการพื้นที่แพ็คของ โอ้
อืม
ใช่ค่ะ
โหสุดยอดเลย
อันนี้มีรีโมทไหม
มีค่ะนี่ไงเสียบอยู่ตรงหน้าต่าง
อ่าต้องมีครับ อ๋อ คือไฟของเราก็มีปรับแสงได้ตรงนี้
ค่ะ
โอ้โห
อ่าเป็นไฟ
เป็นไฟสาม step เนี่ยค่ะดู
สาม step
เนี่ยนะคะดูข้างหลังหนึ่งนี่
อ่า ใช่ ใช่ไหม
สอง
เออ
สาม โอ้โห
ไฟ step
ผมก็ก่อนผมเคยซื้อรอบ
จางแสงเข้มแสงอ่อนแสง warm นี่ห้องน้ำนี่ห้องนอนค่ะ
ใช่
เอาใครล็อกไว้
นี่
มีคนเข้าไหมคะ อ๋อ
มีคนเข้าเขา test อยู่เขา test อยู่ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงครัวห้องครัว อันนี้ก็จะเป็น
โอ้โห
สำหรับเตาแก๊สสวมลงไป
เตาแก๊สฝังใช่ไหมเตาแก๊สฝัง
แม่พีห้องน้ำ
นี่คือ
ห้องน้ำยาวสี่เมตรค่ะ
ป๊อ ด
มาแม็กเลย
แล้วก็สวยด้วยนะคะเนี่ย เขาเรียกว่าลายอะไรเนาะ
อเมซอนเลยค่ะ
อเมซอน โอ้โห สุดหรูมากนะคะ
ห้องน้ำยาวสี่เมตร
ห้องน้ำก็กว้างมากเลย
ตอนนี้เขาทำห้องอินเตอร์เน็ต
เป็นห้องนอนได้เลยนะคะเนี่ยฝักบัวแบบใหญ่ๆเลย
ห้องเล็ก
ค่ะเจ้าของ
อ๋อ
ป๊อดแม่พี
บ้าน เขาใช้แค่ห้องเดียว
จะมีวาสนาอยู่แบบนี้
อืมไม่มีหรอกเรา
อันนี้ก็ห้องเล็ก
อันนี้เขาห้องทำงาน
อืม
ป๊าดห้องครัวก็ สวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นโทน
อันนี้น้องเขาเป็นวัยรุ่นค่ะ
อ๋อ
ก็เลยสไตล์วัยรุ่น
เพิ่นเลยเลือกแบบนี้เนาะ
อันนี้เขาก็สั่งมาจากต่างประเทศ
ป๊าด มาจากต่างประเทศนะจ๊ะ
เนี่ยค่ะ
โอ้
สายนี้เขาจะไปทางนี้ได้ทางนี้ได้ทางนี้ได้
โอ้ สุดยอด
ไปได้ อันนี้ก็ใส่ตะแกรงใส่ช้อนใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ได้
เดียวสักหลังวะ
แล้ว อันนี้
สักหลังไหม
อันนี้เขาก็ใส่ เนี่ยค่ะเป็นน้ำยา
โอ้ บีบออกมาเลย
ใช่ค่ะ
สุดยอด กว้างมาก นี่นะคะ พี่สาวตู้ขยะนะคะ นี่ไม่ให้
อ๋อเขาจะมาดึงเอา
น้องหมามาคุยนะคะ แล้วก็เปิดได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ
อ๋อ
อือหือ
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นชั่วคราว
อ๋อเหรอ
สุดยอดเลยไอเดียนะคะเลิศ
ใหม่จะดึง
อ๋อ
มาก
แล้วก็เปิด
ค่ะ
อือหือนี่
นี่นะคะ มีช้างด้วย โอ้โห สวยมาก
สเตนเลสนะฮะสเตนเลส
แต่เลททั้งหมดค่ะ
สเตนเลสเป็น ทำไอ้
สี่สิบไร่
นี่นะคะ
บ้านอีกไหม
นะคะเฉพาะตรงนี้นะทุกคน
ถนนมันผ่าเราสามสิบเมตร
ใช่
เหรอโอ
ยาวกิโลนึงอะ
้
พี่สาวพามาชม
มันตัดตรงนี้ไปเลยเหรอ
ตรงนี้ที่เราวิ่งเนี่ยกว้าง
ที่
อ๋อ
สามสิบเมตรนู่นไงเป็นหลักแดงนู่นน่ะ
อันนี้มันก็เวนคืนนะสิ
อ๋อเขาจะตัดขนุน
เวนค่ะ
อ๋อ
เวนคืนหมดอะค่ะ
โอ้โห
โอ
ดีนะเราเรายังไม่ได้ทำอะไรเนาะ
้ กี่ไร่นะสี่สิบใช่ไหมพ่อ
มันยังเวนได้อยู่
สี่สิบหกไร่
สี่สิบหกไร่โอ้ยไผ่พี่สาวออกหมดแล้วเนี่ย
กอไผ่นี่ออกหมดแล้วเนี่ย ไม่เขาจะเอาออกหมดแล้วถ้าเขา
ใช่ค่ะ
เขาจะเอา
มี
เขาเขาให้เอาออก
ออกเหรอ
อืม
หมดนะคะเพราะที่เราวิ่งอยู่เนี่ย
เอาออกสิ
เพราะว่าเป็นแนวเขตเขา
ถนนกว้างสามสิบเมตร
เออ
สามสิบ
อืม
โอ้โ
เมตร
ไม่เหลือ
สามสิบเมตร
เนี่ยค่ะ
ห
หรอกไผ่เพย
นู่นนะ
หลัก
สามสิบ
แล้วเนี่ย
นู้นแล้วก็ปากต้นกล้วยค่ะ
เมตร เป็นที่เจริญแล้วแม่
อืม
นู่นน่ะหลักขาวนะคะเป็นถนน
พี่ โอ
ใช่ไหม้
หลักขาวนู่นนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปถึงเนี่ยป่า
โอ้โห
พูด
นี่
ป่ามันเนี่ยค่ะ
ไม่เหลือซากแล้วแถวนี้
ป่ามันอีก
นี่ไงน้องสาวไผ่จางหม่น
หายหมดอ่ะ
ค่ะโอ้ย
อืม
สวยมากเลย มีสระด้วย
มีสระสามลูก
ปลูกปลูกที่หลังเราปีหนึ่ง
แต่ว่ามันไม่งาม
แต่ก็สวยอยู่ค่ะพี่สาว
มันเป็นดินลูกรัง
สิบสองสิงหา
อันนี้บ้านในสวน
โอ้โห
บ้านในสวนเนาะ
เนี่ยค่ะ
นี่กระท่อมนะเนี่ยกระท่อม
บ้านในสวนกระท่อมในสวน
อืมกระท่อมในสวนยังขนาดนี้อะ
ว้า กระท่อมใหญ่มาก
อ๋อ
ใหญ่กว่าบ้านเราอีก
อ๋อ
เห็นไหมต้นทองนพเก้า
อุ้ยสวยมาก
อืม อืม อันนี้มีใครอยู่เนี่ย
ให้หลานชายอยู่ค่ะขึ้นไปบนนี้
อ๋อ
อืม
ได้เลย
วนอย่างนี้เนาะ
พอดีให้เขาดูแลสวนไปด้วยใช่ไหมคะ
นี่ไงสระบัว
โอ้สระบัว
บัว
อืม ปลาเยอะเลยนะนะ <laughs> ยุบยับยุบยับเลย
อันนี้ออกไปไหนโอเคครับ
ไปอยู่บน ก็มีคนมาคุยไว้แล้วสามสิบกว่าห้อง
เหรอ
ค่ะ
อันนี้เรายังไม่เริ่มเลยนะเนี่ย
มันเริ่มไม่
ไม่ใช่เรายังไม่เริ่มแล้วเขาจะมาคุยเราแล้วเหรอ
ก็ยังไม่เริ่มนะ
ค่ะเขาเขาจะมาขอวางมัดจำเราไม่ให้วาง
เหรอเฮ้ยจะไปวางได้ไงเรายังไม่ทำอะไรเลย
เขาขอเขากลัวไม่ได้เพราะว่า
อ๋อเขากลัวไม่ได้
มันจะเจริญได้เขาเห็นมอง
พวกเอ่อ
เนาะ
แล้วอืม
ร้าน
วางอาจารย์สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
อ่าทันตแพ
โอ
ทย์
้
อ่าแล้วก็
โครงการนี้อีกหลายปีเลยนะเนี่ยบอกตรง
ปีหน้าเนี่ยค่ะปีหน้า
เพราะว่าเพราะว่าไม่
เขาเขาเรียกเขาเรียกไปเซ็นสัญญาแล้วค่ะ
เขาเขาต้องต้องทำถนนขึ้นมาก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ปลานะทุกคน
แม่พี่นี่โรงแรมที่เราพักน่ะ
อ๋ออยู่หลังนี่ใช่
นะ
เดี๋ยวก็ตัดถนนมานี่ก็โอ้โหเจริญมาก
อืม
เนี่ยค่ะเสาซ้ายเสาขวาขาวเนี่ย
เลยแหละ
ใช่ไหม
ค่ะ
อื
อืม
ม
ถนนกว้างสามสิบเมตรอะค่ะ
เสา
อือหือ
เขาเรียกไปเซ็นสัญญาแล้วค่ะ
อือหือ
โอ้กอไผ่นี่ออกหมดเลยเนาะ
ไม่เหลือซากหรอกแถวเนี้ย
ค่ะเขาเขาก็จ่ายตังค์ให้อะนะคะ
เขาจ่ายอยู่แล้วมันเป็น
ต้อง
เขาเวนไปเท่าไหร่ตรงเนี้ย
ต้องถามป่าเนี่ย
เวน
เวนไปแปดไร่ครึ่งใช่ค่ะ
แปดไร่ครึ่งเอาเดี๋ยวก็ซื้อเพิ่มไหม
ให้เขาจอดรถ ซื้อค่ะ
อืม
นี่เขามาจากสุรินทร์นะคะ
โอ
เหรอ
ทหารอากาศ
้สุรินทร์ก็มาอยู่นี่
เนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้ทหารอากาศ
เขาอะไรอ่ะปลูกอะไรอ่ะฟักเหรอ
อืมแกไม่สนใจแกเขี่ยโทรศัพท์
อัน
เกษียณ
อย่างเดียว
นั้นฟัก
เออฟักอะไร
เขาปลูกผัก
เกษียณแล้วใช่ไหม
เออเมน
ได้สวยมาก
ป้าเป็นซุ้มเลยนะเนี่ย
อืมนี่นะ
อืม
เออ
สวยมากเลย
อืม
เราได้กินผัก
ฟัก
แล้วเอฟเป็นอันนั้น
บ้านนี้ค่ะกันทั้ง
ชื่อของพี่หนิงเลย
เป็นโดมเป็น
หมู่บ้าน
อะไร
เนี่ยนะ
โดมเนาะ
ดม
ใช่
ทำเป็นโดมเป็น
อืม
เอาไปขายเลยไปทำอะไร
ซุ้ม
ไม่เขาแจกฟรีค่ะ
เนี่ยนะ
โอ
โ
้แจก
โอ้
อ้
ฟรี
แกก็ใจบุญ
เออ
ด้วยเขาแจกฟรีเขาปลูก
เหมือนกันนี่บ้านแกใช่ไหม
นี่
ก็
โอ
หลังนี้
นี่ใช่ไหม้
ใช่ค่ะ
ก็แบ่งปันกันกินประมาณนั้นใช่ไหม
อืม
เขาปลูก
พระพระเดินมาบิณฑบาตที่นี่ไหม
ใจบุญ
มาค่ะเมื่อเช้าก็ไปใส่ใช่ค่ะ
ตอนเช้าใช่ไหม เออไล่ไปเลยใช่ไหม
ปากซอย ปากซอยค่ะ
อืมอ๋อเดินผ่านตรงนู้นเราต้องออกไป
ทุกคน
ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นใช่ไหมคะพี่สาวตรง
ค่ะ เป็นสนาม
โอ้เป็นสนาม
อ๋อที่นี่ปอดเขาเรียกปอดเล็กๆ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เขาเรียกว่าปอด
อืมตรงนี้มีปอด
อ๋อ
เนาะ
หน่อย
ปอดเหรอสนามแบบเนี้ย
เนี่ยเขาเรียกปอด
ปอดเนาะ
อืม
เอ่อปอด
ค่อยไม่รู้แล้วเขาก็
แต่แต่ไม่มี
เขาเรียกว่าส่วนกลางส่วน
อ
ส่วนกลาง
กลางแต่มันเล็กๆอืมส่วนกลาง
๋อที่ใครสามารถมานั่งได้
อืม
มานั่งเล่นได้
แล้วตรงนี้มี ไอ้นี่ไหมมีอ่าคนดูแลในโครงการนี่ไหมแล้วพอเราขายหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เราดูแลอยู่
เหรอ
สามสิบเอ็ดปีเรายังดูแลกันอยู่เลย
เอ้า
งานพี่สาวดูแล
เดี๋ยว
ค่ะไม่เก็บตังค์สักบาท
อยู่
เราเราไม่ทิ้งให้นิติให้นิติเข้ามาเก็บค่าฟงค่าไฟค่าไฟทางไฟนู่นไฟนี่
ไม่ค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่ค่ะสงสารเขา
นะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาจะเก็บค่าขยะเลยนะ
ขยะอย่างเดียวค่ะเดือนละสามสิบ
อ๋
เนาะโอ้ถูกมาก
ส่วนส่วนไฟรายทางเราจำ
อ
ผมอยู่ที่บ้านนู่นอ่ะ ตารางวาละ ไอ้ยี่สิบบาทอ่ะ
เขาให้เก็บค่ะแต่เราไม่ได้เก็บ
เออตารางวาละยี่สิบ
อืม
เรา
บาทนะ
สุดยอดเลยดูแลดี
สงสารเขา
อือ
มากเลยนะคะ สามสิบปี
เสียเสีย
นี่นะคะ เอฟ ซี พอพี่นกน้อยลงไปแล้วหลงแล้วป๋าว่าทางตันนะคะ
บุญแผ่
เดี๋ยวหาทางไปอีกก่อน
รวมบุญโอ้มีชื่อมีชื่อบ้านทุกหลังเลยนี่
มี มีชื่อบ้านทุกหลัง
อันนี้รัตรัตนสกล
อืม
น่าจะเป็นคนสกล
อื
น่าจะใช่
น่าจะใช่
ม
อืม
ถ้าสมมติว่าเรามาอยู่ก็
บ้านเจริญสุข
บ้านเจริญ
มุกดาหารแล้วเนาะแม่พี
ท่านแสนแห่งมุกดาหารบ่
อืม ท่านแสนสถาน
สี่ สี่กอด้วยแล้ว
ท่าน
โอ้วะ
ท่านแสนแห่งสีกอบ่
เออ
โอ้ย
บ้านสวนสี่กอ
เออบ้านสวนสีกอแต่เราคงตายแล้วเกิด
เป็นหมู่บ้านที่หรูเลยล่ะ
โอ้ พี่แดงก็เคยอยู่นะแบบนี้เนาะ
ติด ใช่หรูเลย
ดูกว่านี้แกบอกนะ
หรูมาก
หรูกว่านี้
โอ้โห
เพราะว่ามีมีส่วนกลางด้วยส่วนกลาง
มีฟิตเนสมีอะไรเรียบร้อยเหรอ้
โอ
ฟิตเนสมีสระว่ายน้ำ
กว้าง ไม่น่าพี่ถึงถามหาเนาะ
สระว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสมีห้องอบซาวน่า
อืม โอ้
อ่ามีสวนวิ่งมี คือพูดง่ายลอยกระทงในนั้นอะ
โอ
อืม้
ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่
พี่นกน้อยเอาแบกเสียมนี้
อันนี้เราเพิ่นเอาไปสับหน่อไม้เมื่อวาน
บ่ เบิ่งเสียมาคือระนักแท้เนาะ
มีตัวล็อกมีเสียมก็โอ้
ล็อกไว้ ขี่รถอันนี้ได้หรือเปล่านี่ โอ้เพิ่นล็อกล้อไว้แล้วนี่
<laughs> เอาเพิ่นล็อกล้อไว้เรียบร้อย
ป้าประดิษฐ์ประดอยเป็นหมดทุกอย่างเนาะ
เนาะ
อุปกรณ์เครื่องใช้
ไปเราไป
ไป
อันนั้น
อ่ะพอปลาเตรียมพร้อมแล้ว
ไปเลาะสวน
เราจะสับไผ่จากนี้ไปกินโกโก้
เออเขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยน มากินหน่อไม้พิษณุโลกหน่อย เพราะว่ากกอกกินบ่อยแล้วมันบอก
ใช่
อื้อหือ
ถ้าตามกฎหมายเขาเรียกว่าขโมยซึ่งหน้าเดี๋ยวได้นี่
บอกโอ้
ซึ่งหน้าแล้วเพราะว่า
เข้าสวน
กล้องหลายตัว
เอ่อ
เราเราจะไป
ขโมยออกทั่วโลกแล้วแล้ว
พูดง่ายๆว่าเราไม่ถนัด
ขโมยออกทั่วโลก
อืมแต่นี่ก็ไม่ถือว่าขโมยนะเพราะว่าเจ้าของอนุญาตแล้ว
กับเข้าเมืองแต่เราจะเข้าสวนเราจะถนัดกว่า
มันจะเป็นคนสวนใหม่บ่เฮ้ย
เออไม่
แม่พี
อ๋อพ่อพ่อเปาจะย้ายมาอยู่นี่ไหมคะเนี่ย้
โอ ยแม่พีที่นั่งก็เอาหัวหมอกมาใต้ร่มนี่มะขามแปร
ถ้ามาอยู่นี่ก็ได้บุญวาสนามาอยู่แล้วขนาดปลาแด้งก็ยังอยากมาอยู่เลย
โอ ย เนาะ
ป้าแดงบอกว่าขอสมัครเป็นพนักงานหน่อยเพิ่นบอก
อืม ต้องถามพี่เขานะว่าเขารับสมัครคนงานเปล่า
ก็รับอยู่
อ้าวนี่ไม้สร้างหมุนนะแม่พีไผ่สร้างหมุน
เขาเรียกว่าไผ่อะไรนะ อ๋อ
โอ้โหนี่หน่อไม้นี่ไงหน่อ
หน่อไม้
ไผ่ช้างมน
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ขึ้นหมดแล้วนะจ๊ะ
โอ้โหเป็นไงหน่อไม้
มันมันขมไหมหน่อไม้ช้างมน
กินได้กินได้เหมือนหน่อไม้ปกติเรา
อ๋อขมมันหน่อไม้ไผ่แล้วนะบอก
เนี่ยนะ โอ้โ
อืม
อื
ห
แซบอยู่ต้มก็แซบ
ม บอก
เนาะโอ้โหดูนะ
โอ้มันมีคลองน้ำใช่ไหมน่ะ
โอ้เพิ่นจะมีคลองไส้ไก่ด้วยนะนี่
อืม โอ้นี่เขา
อืม
ป้านี่
เรียกคลองไส้ไก่เหรอ
มาก็หนูก็เคยเห็นเขาพูดแบบนั้น
โอ้
เหรอ
แล้วไส้หมูไม่มีนะ
ไส้หมูไม่มีเพราะว่าเขาย่างขายหมดแล้ว
โอ้จอก
ฮะ
จอก
จอกเนเพิ่นเอามาห่มไว้เนาะ
อ๋อเอามาห่มไว้เหรอ
เอามาห่มให้มันเป็นไอ้เก็บ
ผมนึกว่าเห็ดนะเนี่ย
อ๋อนี่ออกเยอะมากเลย
เก็บความชุ่มชื้นได้นี่ไงนี่ไงหน่อขาวๆนี่ป้านี่
เอาเลยไหมนี่
ไหน
นี่
นะ
โอ้
ดอก
ย
ฮะ
ขาวๆ
ไหน
เนี่ยนะ
นี่
อันนี้เขาเรียกดอกขาวอ่ะ
ไปกินที่บ้านไร่
หน่อขาว
อ๋อที่ว่าคนจะปะ
นี่นะ
โอ้พี่สาวจะทำเป็น
อืม
มันจะโค้งมาหากัน
อุโมงค์
เออโค้งเข้าหากันเนาะ
เออ
มัดปลายไว้เนาะ
มัด
มัดปลายไว้ชนกัน
มันจะ จุ่มเข้าหากัน
ตรงนี้สังเกตว่า
ฮะ นี่ไงเขาบอกว่า
ผักบุ้งไม่ค่อยขึ้นนะป๋ามันน่าจะมีปลาเยอะหรือเปล่า
อันนี้เขาบอกว่าเก็บผักบุ้งไป เก็บได้ไหม
ไม่อันนี้ ยอดมันไม่ค่อยมีก็คิดว่านะ
เดี๋ยวเราจะเก็บไป
ปลาจะกินหมดแล้ว
ไม่เราจะเก็บไปผัดตอนเย็นไง
โอ้เหรอ
เออ
ถ้างั้นให้ป๋าลงเลยเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้อะไร
ๆให้ปลาแดงลงไปเก็บเลยเนาะ
เจ๊อนงอ่ะเจ๊
โอ้ยแม่พีนี่หน่อไม้เนี่ย
โอ้
อุ้ย
อือหือหน่อไม้เป็นไง
เต็มกอเลย
เต็มกอเลยเหรอสามดอกเลยนะ
มาจนถึงพิษณุโลกไม่สะออนอะไรหน่อไม้กับป่าเห็ด
ป่าเห็ด
อืม
ใช่
โอ้โห
เห็นเห็นตรงไหน
เอามีอยู่แล้ว
นี่นะคะหน่อไม้
โอ้
ของพี่นกน้อย
เตรียมถุงไว้ได้ซื้อ
เก็บแน่นอน
ก็ออกนะคะออกแบบเยอะ
ถุงมา
เลย
เลยค่ะปีนี้นะคะแตกกอ
ซื้อถุงใหม่ๆมา
เพื่อนก็ใส่ขี้วัวขี้ควายไว้นะคะเนี่ย
ซื้อถุงใหม่ๆมา
ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์นะคะจากธรรมชาติโอ้โห
เก็บได้อยู่แล้ว
ขี้วัวขี้วัว
นี่ทางนั้นเลย
ขี้วัว
อืมดูแต่ละหน่อนี่อ้วนๆมากเลยป่าแดงนี่
ขนาด ไม่แล้วแกจะปลูกไว้ทำเนาะ โอ้มันหลายไร่นี่มันขายได้นะขายได้เออเพราะ
เยอะมาก สวน
ขายได้แต่เพื่อนก็แจก
มันเยอะไง ก็เดี๋ยวแต่เขาไปแจก
คนอยู่ใกล้บ้านเอาไปวัดไปอะไรไปทำบุญ
ผมว่า ถ้าให้เหลือแจกมันไม่เหลือ
คนบุญ
ไม่เหลือหรอกโอ้แจกเป็นรถก็หมดรถอ่ะ
ก็เห็นแกเอาไปเป็นคันรถแจก
จริง แล้วคน คนในพิษณุโลกนี่มันไม่ใช่น้อยๆนะ
เออ
พอบอกว่าแจก คำเดียว มากันโอ้โหทั้งทั้งจังหวัดอ่ะ
อันนี้อ้อยอะไรพี่อ้อยอะไร
อ้อยนี่ อันนี้เขาเรียกอ้อยอ้อยปลาอ้อยซัด
อ๋อ
อ้อยเนี่ยที่เขาว่าเอาไว้แห่ไง
อ้อยดำสวยมาก อ๋อ เวลางานแต่งงานอะไร
รู้ไหม อ่า ต้นอ้อยกับต้นกล้วย
งานขึ้นบ้านใหม่เนาะเขาว่ากัน
อ่า เห็นไหมจะได้อยู่อยู่รักกันเหมือนหวานชื่น
อืม ความรักจะหวานชื่นเหมือนอ้อย
เนี่ย อ่า
โอ
มีหน้านะครับ
ป้ระมาณสามเดือนครับ
ไม่น่าเขาให้เจ้าบ่าวเนาะ
เลิก
หม้อหม้อ
ถือยอดอ้อย
อ่าเลิก
อะไร กดหม้อ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินรอบไปเนาะ
โอ้โหรอบเลย
ใช่ ไปเดินไปรอบไป
เดี๋ยวรอบไปเลยเหรอ
โอ้ป่าถ้ามาอยู่ในป่าเก็บขายก็รวยแล้ว
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากเอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ไม่ผมเก็บไว้ไว้แกงกิน
อันนี้เขา